ไอ้สัตว์เอ้ย
ต้องเอาแล้วว่างโอ้โหตามไม่ได้
เร็วเร็วเร็วลง
จัด
ส่งดี
โอ้ยเร็วเร็วเร็วไม่ไม่ไม่
เอาเรียกกันได้ตัวหรือไง ลงด้วย
ยิงเล่นเล่นเลย สวยงามสวยงาม เบี้ยวมาเบี้ยว
เฮ้ย
ยิงได้ยิง
ดูเดทดูเดทดูเดทนี่ดูเดท ว่า อายา
ยังไง
เอาวะ
เออ
สวัสดีครับ เดินทีมผมโดนทีมผมเดททีมผม
ไอ้เชี่ย
ไป
เล่นไปสองเกมเลยให้น้องเขาเหลือเศษ เล่นกับลูกผมดิ
จะเบิดบอล ไม่มันจำดิ
ลุกลุกเอาสปอร์ดิ้งส่งให้หน่อย อ่าเนี่ย ให้พี่นนท์วอร์มหน่อยพี่นนท์
ไอ้เหี้ย
ลุมรอไว้ลุมรอไว้
วัว น้องไม่เห็น ขาตั้งกล้องเลยว่าไม่ถ่าย เฮ้ย วันนี้บาสมันหลายคู่เลยนะแต่ดูจากไฮไลท์อะ ล็อกเก็ตเจอกับไอ้ ไอ้พอร์ตแลนด์เทลเบเซอร์ ต่อเวลาด้วย
ฮาร์เดนยังอยู่เหรอพี่
อยู่มันต้องลงนนทำได้โอ้โหมัน ซื้อนนไว้แล้วอย่างเงี้ยต้องลง
เขียนบอกมันอยาก
ย้ายก็ย้ายไม่ได้ สัญญา ไม่มีทีอื่นทีมอื่นมาจ่ายค่าฉีกก็ไม่มีไป เออ เล่นดี เซนเตอร์ตัวใหม่มันดีนะผมว่าล็อกเก็ตเซนเตอร์ตัวใหม่อ่ะดูแล้วเฮ้ยเออแววว่า rookie แบบ โอเคอ่ะ ปล่อยเล่นเยอะด้วย
ไม่ไม่ เลย ไม่ได้เลยเลย
แต่ แล้วกล้ามอยู่
ได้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  เอาได้เนี่ย
ตามนั้นนะ business
ไม่ได้เลยไม่ได้ไม่ได้ เมื่อกี้โดนเมื่อกี้โดน
ไป
โดนป่ะ
เมื่อกี้โดน
อ๋อถ้าโดนก็ไม่ไม่
มันโดน โดนโดนสกิล
ได้
ไม่ตกก็ได้เลยนี่กฎหมายที่หลุยส่งมาใช่ป่ะ
ไม่ไม่
ไม่ให้เหรอ ไม่ไม่ถ้ามันแบบ เรายิงอ่ะไม่ใช่แบบเราปล่อย ถ้าเราปล่อยเฉยๆแล้วไปจับอ่ะไม่ได้
ถ้าเลแล้วโดนโดน tackle นะ
แต่ถ้าเราเลแล้วมันว่าวอ่ะเนี่ยได้
แล้วถ้าสมมติแบบเลแล้วโดน tackle นะแล้วแบบเป็นว่าวอย่างเงี้ยแบบ
ได้หมดเราเราตั้งใจว่าเราจะทำแต่มันไม่ถือว่า
อ๋อแล้วเมื่อกี้มึงทำอ๋อเมื่อกี้มึงจะเอาพักบอลเหรอ อ๋อเมื่อกี้โดนตบ
โดนโดนโดนปลายมือเรา
แต่ความเป็นจริงถ้าเป็นเมื่อก่อนคือ ยังไงพอยิง air ball แล้ววิ่งไปเอา ก็ไม่ได้อยู่ดี
เฮ้ยเฮ้ยโย
ได้ไง ถ้าผมสามารถหยอดบอลสูงๆแล้ววิ่งตึ๊ดๆๆไปรับอีกทีหนึ่งก็ได้ไงสมมติลองนึกเจตนาเนี่ยฮะ
เราดูเจตนาเลย
เดี๋ยวกูวิ่งมา เดี๋ยวกูวิ่งมาทางนี้อ้าวเหี้ยว่าวไอ้สัส
เฮ้ยอ่ะ
เราตั้งใจจะยิงอ่ะเรา
มีร้อยเจ็ดสิบเล่นเป็นร้อยเก้าสิบอยู่ข้างใน
แต่น้อยมากผมว่ายังไง ยังไงบอลก็ต้องเด้งครับนนท์ยังไงบอลก็ต้องไปอยู่ที่สุด แต่ เอ็น บี เอ เดี๋ยวนี้มันไอ้ขอเวลานอกเพื่อเคลียร์ปัญหาเนี่ยนะเสียเสีย timeout นะ นนท์รู้ป่ะถ้าสมมติ
ไม่ต้องถามแล้ว
ก้ำกึ่งอีกฝ่ายหนึ่งประท้วงอีกฝ่ายหนึ่งเห็นอย่างนี้
เฮ้ยอ่ะ เล่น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 
กรรมการก็เป่าไม่เหมือนกัน
แดงเล่น
ทีมอย่างนนท์เสียเปรียบเนี่ยนนท์ต้องเสีย timeout หนึ่งครั้ง เพื่อดู replay เอ็น บี เอ นะ ต้องเสีย timeout แล้วมันก็ต้องยอมนะสมมติลูกก้ำกึ่งเนี้ยแปดเจ็ดแปดเก้าเนี้ย เป็นนนนนก็ต้อง ขอ
ไม่น่านับแต้มหนึ่งอ่ะเพราะเมื่อกี้ได้
ต้องประท้วงอ่ะ
มีเป็นฟาวไง แต่เขาต่ำต้องต่ำสองเออ
ใช่แต่ก็อยู่ที่ดุลพินิจกรรมการว่าให้ประท้วงไหมอันนี้ตกไปไหมอะไรเงี้ยว่าเฮ้ยเฮ้ยผมเห็นชัดเจนอะไรเงี้ยก็ว่าไปแต่ถ้ากรรมการสองคนเห็นชัดเหมือนกันประท้วงไปก็ตกไป
ต้องนับเท่าไหร่เหมือนกัน
แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยเป่า กลายเป็นแบบ
ปล่อยให้อยากให้ entertain ไง อยากให้ entertain บางทีอ่ะ ลูกไหลไปแล้วอะไรไปแล้วเนี่ยกลัวเหือ
สามไม่ได้แต่สองไปชัวร์
สมมติ อย่าลืมนนท์อย่าลืมนะต้องไม่ปล่อยเกมให้ลื่นไหลเนี่ย คำโหวมันมาที่กรรมการนะ อ่ะนนท์ลองนึกดีๆดิ แล้วแล้วความเชื่อถือกรรมการหายไปลองลองเป็นผมเป็นกรรมการ ผมก็ต้องให้เกมแม่งลื่นไหลหน่อยเว้ยแต่ก็ต้องแบบไม่บ่อยเว้ย <laughs> ถ้าบ่อยบ่อย
อ่ะ
ใช่ไหม เออ
ลองดีมั้งลองดีมั้ง
เจมยังเคยทำเลย
หลายชุดน่ะดูดูเออ
ตัวหลายๆนั่นมันก็ ใช่ไง เอ้ย
ได้เฮ้ยลุยลุยไป
หมุนข้างในเล่นเลย
อ่ะ
อุ้ยกูว่าแล้วไม่ใจเยี่ยม
เมื่อวานน้องยังมาเถียงเลยบอกว่าเนี่ย ผมยืนเฉยๆเนี่ยตรงๆโดดไปตรงเนี่ยเขามาชน
ตัวขึ้นเลนเลย
ได้ฟาวเฉยเลยอะไรเงี้ยบอกโหบางทีเรา
มาเร็วมาเร็วแต้มแรกนำอยู่คุ้ม
เราโดดแต่ว่าเป็นจังหวะที่เขาขึ้นเลนแบบนี้แล้ว ใช่ไหม คนถือบอล
ถ้าเขากระโดดก่อน
โดดกองก็เสร็จเลยดิโดดกองก็เสร็จอ่ะนนท์ก็รู้ ให้คลีนยังไงก็โดนถูกป่ะพวกเราปัดป้องอ่ะแต่ไปโดน
ไอ้เหี้ยที่ผ่านแล้ว
นนท์รู้อยู่แล้วอย่างเงี้ย
ผมลงสี่แน่เลยจัดตาหน้า
ไม่ค่อยมาเด็ก
เสียติดลบเลยนะคะแนนนะ เล่นเลย
ผมก็ไม่ค่อยมาเหมือนกันให้นนท์ยิง
เมื่อวานมาเขา โจ้โจ้ไม่ลงเลย
ได้ไหม ไอ้ยา
ไม่ลงเข้าตาพอดีด้วย
เอ้ยอ่ะ
สิบ
เก็บยัง
สิบแล้ว
เก็บยัง
เจ็ดด้วยพี่ ใช่ เข้าตาไอ้เหี้ย
เก็บยัง
ยังครับยังยังสิบห้า
อ๋อ จะลง ไม่ได้ไม่ได้ผมลงสี่คนเลยอ่ะ
ดีเลยลงเลยเออต้องอย่างนั้น
สองแต้มนะพี่เมื่อกี้ เก้าแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้โดนกินแล้ว
สองไง
เอาไงไป เฮ้ย
เปล่าไหม
การเป็นโลก
ไม่แล้วเขาเรียกกัน
อะไร
ขายังตึงเลย
ซ้าย
อ้าวเหี้ย
ไป
ข้อมือหาย
เข้าเข้าไปเลย
เข้า
แต้มเท่าไหร่เลย เก้าเก้า ได้สิบห้า
แล้วแต่แล้วแต่
หน้า โอ้โห เท่า
เชียร์ เอาเว้ย
ไป
อยู่ที่คิงคนเดียว
พี่ต้องชูสองแต้มจะได้ขึ้นน้ำจริง
เอาเอา
เฮ้ย
ลุย
ลงดิ เฮ้ย
สองหนึ่งสองหนึ่ง
แม่นนะเนี่ยสรุปว่าแม่น กลางตาข่าย
เฮ้ยไปไป ไป เฮ้ย
เอาเว้ยเอาเว้ย
หมดมันเลย เอาเลยมันเฮ้ย
ตลอดตลอด
สองแต้มเกม
ถ้าเป็นนนนนสไลด์มานี่
หันมาดิแล้วเว้ยไม่เอาตัวสุดแล้ว
รู้อยู่ส่งแน่ เปล่าลงเว้ย
ยิงอย่างเดียวเนี่ยเหนื่อยเนี่ย
เฮ้ย
โดน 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 ตัว เล่นเลยเล่นเลย เล่นอะไรกัน
ใจยิง
เฮ้ย เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
เอา
ไอ้ยมึงยอมยังไงวะ
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย เฮ้ย
จะแพ้ไม่ได้เล่นนะ
โอ้ยไป
ลุกมีคนกดดันอ่ะ
โคนแรงน่ากลัวชิบหายผมเหนื่อยไม่ไหว เล่น
เล่นกับน้องไม่ไม่ได้แข่งคู่สกูล
สนุก
เล่นกับน้องจะเหนื่อยหน่อยบอก
สนุกสนุก เฮ้ยได้เว้ย เฮ้ย อ่า จะเล่นกันเข้าตรงนี้เหรอ
สามเท่าสิบสามเท่า
ไปจะเล่นตรงนี้แหละมั้ง
สี่สาม
เกมเดียว